สวัสดีเจ้า วันนี้มาแอ่วกาดนัดนะ โอ้ สตรอเบอรี่ งามขนาด แก่นใหญ่ๆ สตรอเบอรี่ มีฟักทอง มีหมากขนัดนะเจ้า คนหลายหลาย มีผลไม้ มะเต้าก็มีนี่ น้ำเต้า น้ำเต้า เฮ้ย น้องน่ารักจัง เนี่ย พ่อกำนันกำลังดูของว่าจะซื้ออะไรดี ผักเยอะแยะเลย มะขามป้อม แก่นเบ้อเริ่มเทิ่มเลย
โอ้ ลูกใหญ่
นี่ขายจะใดเจ้า
กิโล 40
ก็กิโล 40
ฮะ
กิโล 40
กระเป๋าฟรีเมื่อกี้ขาย
ฮะ มีขิง มีตอง มีหยังเยอะแยะเลยเนาะ
ตรงนี้สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่จะเยอะหน่อย เนี่ยผัก <laughs> เนี่ยสตรอเบอรี่
พันธุ์จัมโบ้เนาะ ผมก็ 80 บาท
นี่ จิ้งหรีดทอด แมงทอด <laughs> จ๊ะเอ๋
ขายยังเหรอ
เอ้ นี่ เจ้านี้อร่อย เจ้านี้อร่อย
อร่อย
คนหลายหลาย เนี่ยมะฟักเนี่ย อันเนี้ย อะโวคาโด อันเนี้ยหวาน ถ้าสีอย่างเงี้ยหวาน เปิ้นเปอะเอี้ยนะ
นี่บาท
แดดส่อง แดดส่อง มีแต่ผัก อ่ะ ไป กลับด้าน ไป นี่ อันนี้ อันนี้แก๋งเนี่ย หอม อะโวคาโด ลูกเบ้อเริ่มเลย
ตลาดเชียงของจ้า
ตลาดเชียงของ <laughs> ตลาดนัดวันศุกร์ กาดนัดวันศุกร์เนี่ย ผ่อหน่อแล้ว โอ้ เหมาะขนาด หน่อไผ่หวาน สะปะสะเปดนี่แมงดานี่ นี่แมงดา สดๆ เลยอะ แมงดา แมงดา ของกินเพียบ เนี่ยแม่ก๊ามาแล้วเหรอเนี่ย <laughs> แม่ก๊ามาแล้ว มีงาขี้ม่อน
ขอเบอร์โทรหน่อย
อันนี้โซนเสื้อผ้านะคะ ขายเสื้อผ้าก็เต็มเลย ตลาดนัดวันศุกร์หน้าเทศบาลเชียงของนะ เทศบาลเวียงเชียงของ เยอะเลยค่ะ มีทุกวันศุกร์ มีทุกวันศุกร์นี่ค่ะ ตลอดแนวฝั่งนู้นก็มีนะ นี่ค่ะ ขายของกิน เสื้อผ้าอะไรต่างๆ เยอะแยะ ส่วนพ่อกำนันกำลังเลือกซื้อของ คนกำลังเลือกหาซื้อของ